ผมเนี่ยมันสิคือแหล่งท่องเที่ยวบ่หัวก็มีปีนี้ครับ
ก้อยสาวอีสานหลานพ่อแลสวัสดีจ้ามื้อนี้ก้อยพาพี่พาน้องเฮา
<laughs> ทุกปีก็บ่มี ปีนี้มันเกิดธรรมชาติเองครับ
มาเบิ่งดอกบัวจ้ะ ปีนี้มันหลายบ่ค่ะ
เนี่ยครับมันไหลเนี่ยสุดๆเลยปีเนี่ย
อืม
สุดๆเออก้อนคนก็ห่างๆครับ บึงละหานเรานี่มีหนึ่งหมื่นแปดพันไร่นะครับนะ
อืม บึงละหารหนึ่งหมื่นแปดพันไร่แล้วจ้ะ
เป็นที่สาธารณประโยชน์ ของอำเภอจัตุรัสจังหวัดชัยภูมิครับ น้ำนี่แหละครับที่เอาไปเฮ็ดปลาป่า ป่าในจังหวัดชัยภูมิ
อืม
มันจะไหลลงแม่น้ำซีครับมีประตูน้ำเปิดให้ บัวขึ้นประมาณเกือบพันไร่แล้วนะครับนะ ครับ ขึ้นเรื่อยๆครับน้ำลดลงก็ขึ้นเรื่อยๆครับ
ไอ้บัวนี่มันมันสิอยู่จักเดือนค่ะ
พฤษภาคมครับพฤศจิกาพฤษภาเนี่ย
โอ้โดนอยู่ตัวเนาะจ้ะ
ก็โดนเติมเยอะครับ ถ้าฝนตกได้อย่างน้อยนึงก็สิชุ่มดีครับ เออหลังพฤษภาเนี่ยแหละครับพฤศจิกาเนี่ยแหละครับ บัวนี้ตอนเย็นสองทุ่มสามทุ่มมันจะขึ้นแล้วนะครับมันจะมันจะแย้มออกแล้วกลางคืนอ่ะ
มัน ไอ้มันมันหูตอนตอนตักโมงประมาณเที่ยงนี่บ่ค่ะ
มันหมูประมาณ ก้อนเที่ยงน้อยนึงครับ
ก่อนเที่ยงเนาะแล้วบัดนี้มันก็บานนี่ประมาณทุ่มสองทุ่ม
เออบานนี้มันจะไปบานคนละสองสามทุ่มหมดอ่ะ
อ๋อ
แย้มบอกครับ แย้มบอกมาเรื่อยๆจนว่าใต้ขันขึ้นเลย
มื้อนี้ก้อยพาพี่พาน้องเฮามาเบิ่ง
แต่ว่าแกล้งโคลูไปแล้วครับ
ดอกบัวค่ะ อ๋อ
มันค่อย ออกมา ตรงไม่เต็มที่เลยถ่ายรูปเอาสวยๆเลยครับ ไม่สวยๆเลย เศร้าเนี่ย คนมาตั้งใจอยู่ไปนั่งหัวเหี้ยตาย นอนไทยกันนี่
<laughs>
เต็มที่ถ่ายให้เต็มที่เลยครับ ผมจะไปจัดมุมใหม่ครับ มองเป็นจัด จัดมุมให้ เอาเป็นไงครับเป็นไง สวยไหมครับสวยไหม ครับครับ เออครับ เอาให้สวยเลยครับเอาให้สวยเลย อ่า มาสะอ่อนทั้งคนสวยทั้งดอกบัวงามบ่เนี่ยเออเอา โอ้โหเอาหมามาด้วย <laughs> คนหมามาด้วย <laughs> คนหมามาด้วย มุมไหนก็โห
กลับเลยก็ได้ค่ะ
มาบ่หลงทางหรอกครับคนคนหลงทางไปห้องหนองบัวระวีพุ่น
<laughs> ไอ้อันมันมีป้ายอยู่ค่ะ มีป้ายอยู่แม่
เจ้ โอ้ชุดหนึ่งมาไหมไปเขาพักไว้ใช่ไหม ดอกบัวอยู่ใส่น้ำบ่ได้พญาย
ก็เห็นแต่ป่าอ้อยติ
หลงทาง งามอยู่เนาะครับเบิ่งเบิ่งแล้วงามอยู่เนาะ
จ้า งามอยู่
ครับ